ทำอะไรสักอย่างสิ แต่ผมไม่รู้จะเลือกสีไหนดีนี่แม่เราไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ แบบนี้จะดีจริงเหรอ อ๋อผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
ขอโทษนะ
เอ้ยเธอเป็นใครเนี่ย
ฉันโอพิล่าไง
โอพิล่าไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ
ส่งไข่นั้นมาเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่นะนี่พวกเราต้องการเป็นมากนะ
เฮ้ยฉันโมโหแล้วนะเฮ้ย
เอ้ยไม่ โอ้ยหนีแล้วครับ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ทำไมเจ้าไก่สีชมพูนี่ต้องมาตามเราด้วยอ่ะ พวกเราอยู่ไหนเนี่ย ต้องระวังตัวด้วยล่ะ งั้นพวกเราไปดูรอบๆดีกว่า งั้นนี่เราอยู่ในโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่าเนี่ย ฉันเริ่มขนลุกแล้วนะแฟรงค์ถ้าทางเธอจะมาแล้วอะ
ถ้าเธอพวกเธอจะหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ อ่อนสุดๆเลย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
พวกเราต้องวิ่งไล่จับกันถึงเมื่อไหร่เนี่ยหวังว่าฉันไม่ต้องติดอยู่ที่นี่นะ
โอ้ยไปกันเลยดีกว่าวู้ฮู้ นี่ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย
ส่งไข่ฉันมาเดี๋ยวนี้นะนายด้วยเหรอ
โอ้ยผิดพลาดผิดพลาดแล้วถ้าเธอเข้าไปติดอยู่ข้างในนั่นล่ะ นี่คือโอกาสของเราแล้วล่ะ
รอฉันด้วยนี่มันสูงมากอุ๊ยตายแล้วฉันกลัวความสูงโอเคฉันเป็นนกนี่นาใจเย็นๆนะฉันต้องทำได้ว้าวเย้ฉันทำได้แล้ว
ฉันเจอทางออกแล้วมาเร็ว โอ้ยการวิ่งแบบนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่นี่เองเหรอเฮ้ย
รีบปิดเดี๋ยวนี้เลยประตูนะอ้าวเจ้าสัตว์ประหลาด ถ้าทางพวกเราจะรอดแล้วล่ะทำไมที่นี่มันวิบวับขนาดเนี้ยนี่รูปภาพงั้นเหรอเนี่ย ดูดีดูน่ารักดี
โอ้ฉันว่าเราต้องมาเช็คกันหน่อยแล้วทำไมที่นี่รูปเต็มไปหมดเลยล่ะ
ฉันว่าสัตว์ประหลาดแบบนี้ก็ดูเจ๋งดีนี่
โอ้ดูนี่สินี่มันห้องศิลปะหรือเปล่าเนี่ยว่าแต่นี่มันรูปอะไรกันน่ะ
โอ้เดี๋ยวนะฉันว่าตาฉันต้องเป็นอะไรแน่ๆ
แม่พวกเธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยหวัดดีฉันคือบันบานนะ
โอ้แล้วเขาไปไหนแล้ว อ๋อแฟงแต่ไปเอามันมาจากไหนเนี่ยโอ้ทำไมถึงอะไรอ่ะ
ฉันอยู่ทุกที่
โอ้ไปเดี๋ยวนี้อ๋อฉันเริ่มจะกลัวเจ้าตัวสีแดงนั่นแล้วอ่ะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับเรื่องนี้เลยนั่นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สุดท้ายก็ถึงสักทีประตูพวกนี้น่ะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะไอ้หนู นี่พวกเธอเจอโอฟิล่าแล้วงั้นเหรอเนี่ยฮะ
เจ้าสัตว์ประหลาดเธอตามพวกเรามาตลอดเลยช่วยทีนะ
โอพิล่าไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะเมื่อก่อนนะเธอไม่ได้เป็นนกด้วยซ้ำเย้ในที่สุดฉันก็ได้ความคิดสร้างสรรค์สักทีฉันยังมีไอเดียอีกเยอะเลยล่ะ มาวาดรูปกันเลยดีกว่านะฉันชอบสีฟ้าแบบนี้มากเลย อย่าลืมเพิ่มสีสันเข้าไปด้วยล่ะ อ้าวใครมาแกล้งฉันล่ะเนี่ย
เฮ้ยดูดิเธออยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
ดูเหมือนว่าเด็กๆคนอื่นจะไม่ค่อยเข้าใจโอพิลล่าเพราะเขาชอบแกล้งเธอมากเลย
เธอได้มันจริงๆเลยเด็กเนิร์ด <laughs>
เธอไม่มีเพื่อนเลยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาคุยกับฉันแทน ดูเจ้านกตัวนี้สิ ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยอะว่าไงจ๊ะสวัสดีครับ นายพูดได้ด้วยเหรอ แล้วนายเคยบินไปประเทศอื่นบ้างหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเธอจะสนิทกับเจ้านกมากๆเลยล่ะ เอ้าเขาทำแบบนี้กับเธอได้ยังไงเนี่ย เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว เขาเป็นคนวางแผนเรื่องนี้นะจริงด้วยอะว่าแต่หนังเรื่องนี้มันจะจบยังไงเนี่ย ถึงเวลาที่พวกเราต้องเสริมสวยหน่อยแล้ว ที่มาร์กหน้าแบบนี้ทำให้ขนของผมนุ่มขึ้นไหมนะ
ยินดีต้อนรับสู่สนามยิงปืนปาลูกดอกมาได้เลย
เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเขาหน่อยแล้ว เย้ฉันทำได้
เธอก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่รางวัลของเธอ
ว้าวคุณตุ๊กตางั้นเหรอ งั้นฉันให้เธอก็แล้วกันโอ้ขอบคุณมากเลยฉันไม่เคยได้ของขวัญแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบอยู่ด้วยกันมากเลย พวกเขาทั้งสองคนชอบไปเล่นด้วยกันแล้วก็สนุกด้วยกันเสมอ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะต้องจบลงแล้วล่ะ มีเจ้าเด็กแสบมาปล่อยตัวนกนั่นไปแล้วท่าทางเธอจะบินหนีไปไกลแล้ว คุณบันบานคะ มีคนมาเปิดกรงนกของหนูค่ะ หลังจากนั้นเธอก็บินหนีไปไหนก็ไม่รู้อะเธอต้องหิวมากแน่ๆเลยอะแบบนี้ต้องมีคนจับเธอไปกินหรือเปล่านะ
ถึงเวลามื้อค่ำแล้วนี่แหละที่เรียกว่าอาหารแสนอร่อยมันน่ากินมากเลย
นี่มันเป็นความผิดของฉันอะฉันเข้าใจแล้ว แล้วแบบนี้คุณหัวหน้าของการ์เทนออฟบันบานเขาจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย คุณบันบานคะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นเดี๋ยวฉันจะให้เธออยู่กับเจ้านกตัวนั้นตลอดไปเลย ฉันว่าไอเดียนี้มันคงไม่ดีนะ อ๋อ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเกิดอะไรที่นี่ นี่เธอจะต้องใช้มัน ฉันจะเอาจะงอยปากแบบนี้ไปทำไม เดี๋ยวเธอก็รู้เอง ไม่ต้องแพนิค นี่มันไม่เจ็บหรอก ฉันว่างั้น ตอนนี้มันน่ากลัวมาก ฉันจะทำยังไงอะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะดูเหมือนว่าความฝันของเธอจะเป็นจริงแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะต้องเปลี่ยนในสาวน้อยคนนี้ กลายเป็นนกพีโอร่าอย่างที่เธอต้องการ
แย่จังเลยนี่มันโหดร้ายมากอะทำแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยฮะ
พวกเธอเองก็ชอบล่าสัตว์พวกนี้เหมือนกันแหละใช่ไหม
โอ้ไม่นะ
โอ้บันบานนี่ฉันถูกเจ้าจานบินนี่ตามล่าอีกแล้วเหรอ เอเลี่ยนกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดูบอลว่าเจ้าโดจะยอมเสียสละชีวิตของมันเพื่อเราอะ
นี่พวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
แล้วพวกเราจะไปไหนกันต่อดีล่ะ
งั้นพวกเราไปซ่อนในของเล่นพวกนี้กันดีไหม ฉันว่าพวกเขาคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก แต่ตอนนี้พวกเราห้ามส่งเสียงดังนะ
มาดูกันดีกว่า
ฉันว่าพวกเขาต้องอยู่แถวนี้เลิกหนีได้แล้วนะ
พวกเราต้องตายแน่เลย ลุกขึ้นมาแล้ว
ไปดูห้องอื่นดีกว่านะ
ฉันว่าเธอน่าจะไปแล้วล่ะ ว่าแต่นี่อะไรเนี่ย โอ้ผิดเวลาสุดๆ มันกำลังจะฟักอะแล้วใครทำอะไรสักอย่างสิเจ้าพิโอราตัวน้อยเหรอเนี่ย
ดูเหมือนจะใช่ ฉันว่าเสียงนี้มันคุ้นๆอยู่นะ
โอ้เงียบๆนะเจ้าตัวน้อย เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปหาหนอนมาให้ เอาใจเย็นๆนะ
ฉันจะต้องตามเสียงนั้นไป
เลิกร้องได้แล้วเจ้านกตัวน้อย โลส
แม่อยู่นี่นี่เอง
โอ้ไม่นะถ้าทางการผจญภัยของพวกเราจะจบแล้วล่ะ
ใช่แล้ว
โอ้พีน่าทำไมพวกเขาถึงโกรธเราจังเลยล่ะ
บานบิลินนะพวกเขาไม่ยอมเอาไข่มาคืนฉันน่ะ
พวกเราเคยเจอเธอที่ไหนหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอ้ฉันจำได้แล้วโอ้จำได้แล้ว ดูเหมือนว่าพวกเราจะเป็นอิสระแล้วนะทำไมที่นี่มันเว็บว่าแบบนี้เนี่ย สงสัยเป็นแค่รูปเท่านั้นแหละ รีบเอาไข่ใบนั้นให้โอพีร่าเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหา นี่มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นน่ะฉันคิดว่าเธอจะมาทำร้ายพวกเราน่ะ
แต่ฉันขอดูลูกฉันหน่อย โอ้นี่แหละเจ้าตัวน้อยของฉัน ดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันจะเริ่มคิดออกแล้ว เมื่อก่อนฉันเคยสนิทกับเขามากเลยล่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเข้าใจจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วฉันไม่ได้เป็นนกนี่นา ฉันเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะ
ถ้าเธอมีอะไรให้ช่วย ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอนะ พวกเราเสียใจด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันนี่แหละสัตว์ประหลาดตัวจริง ยังไงซะพวกเธอก็สู้ฉันไม่ได้
นี่มันน่ากลัวมากอะ
โอ้ไม่นะ
ถ้าเธอเขาจะโมโหมาก
อุ๊ยตายแล้ว ยังไงพวกเธอก็หนีออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกเราจะลืมทุกอย่างให้หมดเลย <laughs> เฮ้ยนี่พวกเราช่วยเอง ไม่ว่าต้องทำยังไงก็ตาม <laughs> ยังไงเธอก็สู้ฉัน
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนายก็เห็นเองแหละ บานบาพีร่า ฉันไม่กลัวนายแล้ว
พวกเราไม่ยอมให้นายมาแกล้งพวกเราหรอก
แบบนี้ต้องชนะแน่นอน
โอ้ยเดี๋ยวมันน่ากลัวมากเลย
นี่มัน work มากเธอถามพวกเราจะรอดแล้ว ต้องขอบคุณพวกเธอเลยนะ โอพีร่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาด นี่แหละความอ่อนโยนของมนุษย์
ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน นี่มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้น
<laughs>
มีใครอยู่ที่นี่ไหมเนี่ย สวัสดีจ้ะลูกรัก คุณรู้ไหมว่าคุณเทอร์เนอร์เธออยู่ที่ไหน บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง โอ้ นี่มันเสียงหัวเราะของไอรีนนี่นา โอ้ ฉันจะไปสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดเพื่อไม้เองเหรอ วันนี้ฉันมีแขกด้วยเหรอเนี่ย ทำไมในนี้ไม่เห็นมีใครเลยนะ บางทีรีโมทอันนี้อาจช่วยอะไรได้บ้างอะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย มันไม่เห็นเปิดอะไรได้เลยเหรอเนี่ย ฉันไม่ทำให้เธอกลัวหรอกนะ เอ้านี่ต้องเป็น UFO แน่เลย ทำอะไรสักอย่างสิ นี่มันไม่ประโยชน์เลยอะ ถ้าเธอจะพังไปแล้วอะ โอ้สัตว์ประหลาดไม่จริงเหรอเนี่ย ถ้าทางจะติดกับดักแล้วล่ะชิวออกไปเดี๋ยวนี้เลยช่วยด้วยดูเหมือนจะโดนไก่ตามล่าไม่ต้องมาปาไข่ใส่ฉันเลยนะ
โอ้ฉันปวดหัวมากเลย
อุ๊ยตายแล้ว
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะที่รัก
ไม่ต้องเอาปีกของเธอมาจับตัวฉันเลยนะฉันแค่มาตามหาลูกสาวอะ
เมื่อก่อนฉันก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันแต่เจ้าบันบันทำให้ฉันกลายเป็นปีศาจอะ
เธอต้องลำบากมากแน่เลยอะ
หลังจากที่ฉันกลายเป็นนกยายคนนั้นก็จากฉันไว้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยฉันไปไหนเลยอะแบบนี้ฉันคงใส่ชุดพวกนี้ไม่ได้แล้วอะ ทำไมขนมันร่วงแบบนี้อะ เธอทำอะไรของเธอเนี่ยแบบนี้จะเป็นยังไงอะ
ตอนนี้กรงแห่งนี้เป็นบ้านของเธอแล้วนะ
ฝันไปเถอะยายแก้มแดง ลงจอดแรงมากเลยอะ
ฉันว่าเธอน่าจะกลัวฉันไว้หน่อยนะฉันต้องคำรามใส่เธอหน่อยแล้วล่ะเอาล่ะ ว้า มาฝึกกันเลยดีกว่านะ
นี่มันน่ากลัวมากเลยน่าสงสารจังเลยอะ
จำไว้ดีนะความกลัวของเด็กๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จของพวกเราตอนนี้จะขอแต่งตั้งเธอให้เป็นรองผู้จัดการด้วยไปเริ่มได้เลยไหนโชว์ฉันหน่อยสิ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฉันตื่นเต้นมากเลยอะ
ไม่อยากเชื่อเลยถึงเวลาต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ
ฉันว่าฉันกำลังออกไข่แล้วอะ
ดูเหมือนว่าคุณแม่ของเราจะมีไข่หลายฟองเลยนะ
งั้นหนูช่วยคิตตี้แล้วกันนะจ๊ะลูกรัก
ระวังหน่อยสิ
ลูกของฉันหายไปไหนแล้วอะ
โอเคเลิกเคาะได้แล้วนะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหนูปลอดภัยแล้วล่ะลูกรักเอาจริงๆเลยนะไข่ใบจิ๋วอย่างหนูต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วยตอนนี้แฟชั่นนิสต้าตัวน้อยคงจะไม่ต้องทนหนาวแล้วขอให้พวกหนูฝันดีนะจ๊ะลูก ลูกรักอยู่กับแม่เป็นนานๆเลยนะ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูกรัก วิดีโอแบบนี้ต้องทำให้พวกเขาฝันดีแน่นอนดูนี่สิ Troom Oki Toki จะต้องช่วยเขาได้แน่นอนเลยเต็มที่เลยนะจ๊ะเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย หนูชอบลูกโป่งแบบนี้ไหมจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดหนูให้เองนะจ๊ะ สกปรกมากเลยอีกแค่นิดเดียวเจ้าตัวน้อยก็จะสะอาดแล้วนะ
เจ๋งด้วยโนพิราบฉันต้องกินมื้อค่ำหน่อยแล้วล่ะโอพิรา โอพิราโอพิราโอพิรา
ใครมาอีกแล้วเนี่ยไม่เห็นจะมีใครเลยอะ ถ้าทางพวกเขาจะสนุกกันใหญ่เลยล่ะนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยหนอนเต็มไปหมดเลยอะ แหมไม่เป็นไรหรอกนะฉันต้องชิมหน่อยแล้วแบบนี้พุงของฉันต้องโตมากแน่เลยอะ อร่อยจังเลย <laughs> งำงำเราต้องพักกันหน่อยแล้วล่ะเจ้าตัวน้อย
นี่มันต้องสำเร็จแน่นอนทางสะดวกแล้วล่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะใครอยากเป็นคนแรกดีจ๊ะต้องเลือกสักอันแล้วล่ะ เยี่ยมเลยคืนนี้จะกินให้อิ่มเลยล่ะแบบนี้มันต้องมีวิตามินเยอะแน่เลย เลิกคุยได้แล้วล่ะนะ แล้วไม่ต้องมามองฉันเลยนะ ฉันต้องโรยเกลือลงไปสักหน่อย ฝากทอดให้ฉันด้วยนะฉันขอแบบ well done เลย เอาให้สุกทั้งสองด้านด้วยนะจ๊ะ ว้าว งำงำงำ
ทำไมตอนที่ฉันเป็นมนุษย์ฉันไม่เคยลองชิมหนอนแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าทางลูกๆของฉันตกอยู่ในอันตรายแล้ว
นี่มันอร่อยมากเลย
ลูกรักของแม่ ถ้าทางแม่จะช่วยหนูไม่ทัน นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อย่าดราม่ากันไปหน่อยเลยนะ
อุ๊ยตายแล้วฮักกี้วักกี้ทำไมกันนะ เธอกินลูกของฉันเข้าไปหมดเลยอ่ะ
นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะที่รัก
เราต้องรีบกันก่อนแล้วล่ะ มาช่วยลูกของเธอกันดีกว่านะ
เราจะต้องช่วยไอรีนออกมาให้ได้ <laughs> ยังไงก็ไม่ work หรอกนะ
ฉันต้องจัดการกับของพวกนี้ก่อนแล้วล่ะ
ฉันช่วยเองนะพวก วอร่า
เธอนี่มันอัจฉริยะสุดๆเลย
ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้วนะ เต็มที่ไปเลยจ้า ฉันเชื่อในตัวเธอนะจ๊ะ โอ้ เกือบไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ลองอีกรอบดีกว่านะ
โชคร้ายมากเลยอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรกันนะ ไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะจ๊ะ
นี่ฉันลืมวิธีการบินไปแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้มันไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อน ฉันรู้แล้วล่ะ พวกเราลืมเรื่องโดรนไปได้ยังไงกันเนี่ย คลิก พอมันลงมาหาเธอ เธอรีบจับมันให้แน่นเลยนะ เดี๋ยวเข้าโอพิล่า
โอ้ ฉันบินได้ด้วย
เราต้องมาลองกันหน่อยแล้ว คุณเคยมีโดรนแบบนี้บ้างไหม บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะ แบบนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ใช่แล้วเต็มที่ไปเลยนะยาฮูโอ้โหโอ้โห เธอโอเคไหมใจเย็นๆก่อนนะ ไม่ต้องรีบหรอกจ้าสมองของเธอกระทบกระเทือนหรือเปล่า น่าสงสารจังเลย เราทำเกินไปหรือเปล่านะ
อย่าโทษตัวเองเลยนะโรส แต่ฉันเจ็บหลังจังเลยย่ะ
ฉันจะรักษาเธอให้เองนะ มันต้องมีประโยชน์มากแน่เลยอ่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ ขนเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องมากำจัดขนกันก่อนนะ ว้าว ชุดของเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆแล้วฉันก็สวยเหมือนกันนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันไม่ลืมความเป็นตัวของตัวเองนะจ๊ะ แต่บันบันชอบความเป็นเด็กอนุบาลมากกว่าน่ะหรือก่อนที่เขาจะมารีบไปตามหาไอรีนกันดีกว่านะ ฉันไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับเธอ โอเคไหมเข้าใจหรือเปล่า
ขนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วมันงอกเร็วมากเลย ฉันว่าฉันน่าจะมีแผนที่อยู่นะ ลองดูนี่สิจ๊ะ
แผนที่งั้นเหรอเจ๋งไปเลยนะ
งั้นเราไปกันเลย ห้องของพวกเด็กๆจะต้องอยู่ทางนี้แน่เลยอะถ้าทางต้องไปข้างในก่อนแล้ว
แต่มันล็อกนะสิ เธอมีไอเดียดีๆบ้างไหมอะ
เราต้องไปจัดการกับศิลปะพวกนั้นก่อนแล้วล่ะ
ฉลาดมากเลยอะ ดูนี่สิมันมีสีด้วยนะเราต้องมาตกแต่งสัตว์ประหลาดกันหน่อยแล้วล่ะ ใครอะ อ๋อไม่มีปัญหา บูมว่าแต่มัน work ไหมอะ โอ้แบบนี้เป็นไงล่ะจ๊ะเธอต้องผสมสีชมพูกับสีฟ้าเข้าด้วยกันให้เป็นสีม่วง โอ้ได้เลยค่ะบอสเยี่ยมเลย เจ๋งมากอะออกมาเลยก็กุ๋ยเราเป็นทีมที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยฉันต้องระบายสีพวกเขาหน่อยแล้วล่ะว้าวสีเหลืองก็แล้วกันนะ ถ้าทางจะเก่งขึ้นแล้วล่ะ นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย เปิดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าประตู ไว้ข้าจะหลังก็แล้วกันนะ ไม่งั้นเจ้าปีศาจบันบันต้องมาจับตัวพวกเราแน่เลยอะ ใช่แล้วล่ะเจ้าไก่ <laughs> จับได้แล้วล่ะเจ้าตัวแสบว้าวฉันจะกินเธอเอง ดูกรงเล็บของฉันสิจ๊ะ เธอเห็นแก้วของฉันไหม ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยพี่ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดหน่อยแล้วล่ะ มาเจอเพื่อนใหม่กันหน่อยดีกว่านะ เจ้านกโอพีร่าเหรอ ใช่แล้วไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย นี่แหละเฟรดดี้ผู้น่ากลัว ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลยอะถ้าทางเกมนี้จะคงไม่ work แล้วล่ะนะเฮ้ย เอ๊ะนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย เธอเคยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเธอไม่เคารพฉันเลยอะ เมื่อไหร่คุณแม่จะมารับสักทีนะ ฉันเบื่อกับโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้แล้วอ่ะ ฉันต้องไปเล่นต่อก่อนแล้วล่ะ โดสตามมาเร็วเข้า ดูเหมือนว่าเราจะเจอด่านต่อไปแล้วนะ มาเปิดกันเลยดีกว่านะ นี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องลองใช้เครื่องสแกนหน่อยแล้ว นี่ให้พวกเราเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย ดูเหมือนพวกเราต้องใช้บัตรด้วยนะ งั้นมาจัดการกับมันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอีกเครื่องหนึ่งด้วย กุ๊กกูโอพีราจะช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เอง ดูให้ดีนะ เอ๊ะนี่มันแพมเพิร์สเหรอ ทำไมต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ดูเหมือนจะเจอแล้วล่ะ bye bye เจ้าตัวเหม็น ว้าว กุญแจมันต้องอยู่แจกันแน่เลย สัญชาตญาณไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยล่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าตัวแสบ พร้อมหรือยังจ๊ะ ฉันเก็บครบ3 อันแล้วล่ะ งั้นมาต่อกันเลยดีกว่านะ เออมันเล็กก็เกยฮะเธอเห็นนี่ไหมอ่ะ มันเหมือนใหม่เลยนะ แล้วก็ต้องมาเปิดเครื่องสแกนกันด้วย เยี่ยมเลยโอพีร่า ฉันตามไปนะอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ล่ะ เราใกล้ถึงแล้วล่ะอ๋อนี่มันคุ้นๆอยู่นะ ดูเหมือนเราจะหลงแล้วอะถ้าทางมันจะมีโจทย์ใหม่ด้วยอะโอ้เป็นแบบนี้เองเหรอ เดี๋ยวจะช่วยจัดการให้เองนะ ไปทางซ้ายหน่อยสิ เรียบร้อยแล้วนะ นี่มันไร้วัฒนธรรมสุดๆเลยอะใจเย็นๆก่อนนะ ฉันต้องลองอีกรอบแล้วล่ะ นี่เปลี่ยนรูปเลยนะ ไม่งั้นฉันไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วล่ะ เธอชอบมันไหมจ๊ะ วู้เจ๋งมากเลย นี่มันน้องโอพิร่านี่นะ ฉันนี่แหละเจ้าหญิงตัวจริง ไปกันเลยดีกว่านะ ฉันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย ฉันเริ่มเบื่อกับแอปในโทรศัพท์แล้วค่ะ คุณแม่คะ หนูคิดถึงคุณแม่มากเลยอะค่ะ ปุ่มนั้นต้องเปิดกรงนี้ได้แน่เลย จริงด้วย ฉันต้องลองใช้โดรนดูหน่อยแล้ว ว้าว เดินหน้าเต็มกำลังไปเลยนะ เต็มที่ไปเลยนะเจ้าอุปกรณ์สุดเจ๋งของฉัน หายนะชัดๆแบบนี้ลูกฉันต้องติดอยู่ข้างในแน่ๆเลยย่ะ คุณแม่คะรีบพาหนูออกไปสิคะ โรสฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันจะปีนเข้าไปกดปุ่มนั้นให้เองฉันต้องเช็คเรื่องลมและความสูงสักหน่อยแล้วนะ อุ๊ยตายแล้วนี่เป็นการบินที่สง่างามมากเลยอ่ะเพื่อไอรีนเลยนะ ดูเหมือนมันจะพังแล้วล่ะค่ะ ไทโยตอนนี้หนูก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะถึงเวลาต้องมากอดกันหน่อยแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะโอพิร่าจะไปไหนกันแล้วล่ะจ๊ะที่รัก ฉันต้องสอนบทเรียนให้เธอหน่อยแล้วล่ะว้าวเธอสมควรโดนแล้ว อย่ามองเลยดีกว่านะจ๊ะลูกแล้วเธออยากไปทำร้ายใครอีกล่ะสุดท้ายก็ถึงเวลาสักทีเอาตัวฉันไปแทนเธอนะ ไม่มีทางเธอไม่ต้องเสียสละตัวเองแบบนี้หรอกนะพวก ไม่ต้องรอนะคะคุณแม่แป๊บนึงนะคะดูเหมือนจะเจอไข่ด้วยอะค่ะงั้นเราพาพีโอร่ากลับบ้านกันดีกว่านะลูกเธอร้องได้ไหมย่าแม่เอาของกินมาให้เขาด้วยนะจ๊ะ เยี่ยมเลยค่ะมากินหนอนกันดีกว่านะตอนนี้เขาก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วหนูต้องเปิดวิดีโอให้เขาดูหน่อยแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเด็กกำพร้าพวกเรานะคะฉันชื่อว่าคุณนายฟอสเตอร์
ผมอยากจะรับเลี้ยงเด็กมาตั้งนานแล้วล่ะและหวังว่าคุณจะช่วยพวกเราได้นะครับ
โอ้เรามีเด็กน่ารักเยอะเลยนะคะดูนี่สิคะคุณคิดว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงล่ะ
สวัสดี
โอ้ไม่นะเราอยากได้เด็กที่โตกว่านี้หน่อยนะคะพวกเรามีเด็กเยอะเลยค่ะและคนนี้แหละคะ เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยหลังฉันรับผมไปเลี้ยงเธอผมอยู่ที่นี่มาเกือบ50 ปีแล้วล่ะครับรู้ไหม
คือว่าฉันมาหาลูกไม่ใช่ปู่นะคะ
โอ้ยทำไมไม่มีคนรับฉันไปเลี้ยงเลย คือว่าผมอยากได้เด็กวัยรุ่นกว่านี้หน่อยครับ
ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะฉันว่าฉันรู้แล้วว่าคุณจะชอบเด็กคนไหนแม็กซ์มานี่สิจ๊ะฉันต้องรีบหนีก่อนแล้วไม่งั้นบรูจะจับฉันได้ นี่คือคุณและคุณนายวอลเกอร์นะจ๊ะ
หวัดดีจ้า
หวัดดีจ้านี่มันอะไรกันพวกเขาออกจากเกมมาจับฉันเหรอเดี๋ยวเราจะเป็นพ่อแม่ให้หนูเองนะนี่ฉันคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยที่เห็นตัวจริงของพวกเขาอะ
โอ้คุณนายฟอสเตอร์ช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหม
รูปครอบครัวเหรอคะซึ้งใจจังยิ้มหน่อยจ้า
หนูจะต้องชอบบ้านเราแน่แต่ว่าหนูคิดว่าเราดูดีไหมอะฮะ
คือว่ารูปไม่เหมือนตัวจริงของคุณเลยอะฉันว่าคุณดูเหมือนกับสัตว์ประหลาดเลยอะค่ะ
คงเป็นฟิลเตอร์ใน IG นะครับขอโทษด้วยนะเราต้องไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวฉันลองหากล้องอื่นให้นะคะเอ๊ะมันเรื่องอะไรอะฉันต้องไปลองเช็คหน่อยและ อรุณสวัสดิ์ นี่คือวันแรกในบ้านหลังใหม่เลยนะเนี่ยดูเหมือนว่าฉันจะมีห้องส่วนตัวด้วยมันเหมือนกับสไตล์เพื่อนสายรุ้งเลยอะว้าวนี่เจ๋งจังมีแบตเตอรี่ด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลยฉันชอบที่นี่จัง มันมีสไตล์สุดๆ โอ้นี่มันกรีนตัวน้อย เหมือนกับคุณแม่ฉันมาก แม็กซ์ตื่นได้แล้วนะเธอต้องไปกินข้าวแล้ว ไม่งั้นฉันจะกินเธอเอง อรุณสวัสดิ์แม็กซ์หนูตื่นหรือยังจ๊ะถึงเวลากินข้าวเช้าแล้ว โอ้หนูชอบเพื่อนตัวเขียวนั่นไหมอะโอ้นี่ฉันควบคุมตุ๊กตาตัวนี้ได้งั้นเหรอ ฉันว่าฉันต้องฝันไปแน่หรือไม่ก็จินตนาการไปเองอะ แหมงั้นเราไปห้องครัวกันดีกว่านะจ๊ะ ดูเหมือนเกมเพื่อนสายรุ้งจะกลับมาดังอีกแล้วล่ะ เป็นข่าวดีมาก สวัสดีค่ะพ่อ นั่งลงก่อนสิจ๊ะ มื้อเช้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะลูก ถึงเวลาต้องหาของกินแล้ว แต่มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะแบบนี้หนูจะกินอะไรอะคะ หนูอยากลองอาหารสุดพิเศษเราไหม มันเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมาก แถมยังมีสไตล์เพื่อนสายรุ้งด้วยหนูขอเยอะๆเลยค่ะ แม่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ามันแห้งมากเลยนะคะ ไม่หรอกจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันสามารถช่วยไดเอทได้ด้วย แหมงั้นก็ได้อะ อีไม่เห็นน่ากินเลย แบบนี้หนูจะกินได้ยังไงอะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะหนูมีไอเดียแล้ว ต้องเติมนมกับน้ำตาลลงไป มันจะต้องช่วยได้ดีแน่นอน ฉันว่าเหมือนกับซีเรียลเลยอะ แหมเป็นไงบ้างจ๊ะ แย่ก็ยังไม่น่ากินอยู่ดีอะขอโทษนะคะหนูกินไม่ได้อะโอ้แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ฉันว่าเธอคงไม่เห็นความงามของอาหารจานนี้หรอก ก็ใช่สิคะ หนูอยากได้ซีเรียลธรรมดามากกว่า โอ้ยเราไม่มีหรอกนะจ๊ะ แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยนะ หนูอยากกินไอศครีมสายรุ้งไหมจ๊ะ เอ้าหนูชอบไอศครีมมากเลยค่ะ โอ้แล้วเราจะเอาอะไรให้เธอดื่ม พวกเราลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปเลย หนูอยากดื่มน้ำอัดลมไหมจ๊ะ อ้าวกำลังอยากได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันก็โชคดีเหมือนกันนะ